ไปดูเรื่องของพรรคพลังประชารัฐกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับพรรคพลังประชารัฐนะคะตอนนี้ก็มีข่าวว่าเอ๊ะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยแตกแล้วจริงหรือเปล่านะคะแล้วล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐค่ะฝุ่นตลบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพลเอกประวิตรมีการคุยกับนายกหลังจากมีข่าวใหญ่นะคะว่าจะปรับ โครงสร้างของพรรคพลังประชารัฐเลยค่ะแล้วจะเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคนะคะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับข่าวต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันจะไปในทิศทางว่าทั้งพลเอกประวิตรเองก็กำลังจะเทผู้กองธรรมนัสแล้วหรือไม่ก่อนหน้านี้ผู้กองธรรมนัสดูเหมือนกับว่าจะเป็นปฏิปักษ์กับพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคะก็มีข่าวก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่ายังมีแบ็คอยู่เป็นพลเอกประวิตรแต่ครั้งนี้ดูเหมือนกับว่าผู้กองธรรมนัสจะยังเหลือใครหรือเปล่านะคะต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นแรงกระเพื่อมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่มีการเปิดเผยผลการทำโพลสำรวจกระแสความนิยมสสพลังประชารัฐทั่วประเทศนะคะมีหลายเขตที่ได้ไม่ถึงเกณฑ์ค่ะโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐยืนยันว่าเป็นการสำรวจประเมินการทำงานเพื่อหาจุดอ่อนนำมาปรับปรุงให้พรรคดีขึ้น
อืม
หลังจากที่มีกระแสข่าวค่ะว่านายกเรียก6รัฐมนตรีพลังประชารัฐเข้าพบเมื่อวานนี้ก็เลยยิ่งทำให้แรงกระเพื่อมในครั้งนี้เนี่ยแรงขึ้นกว่าเดิมนะคะคาดว่าอาจจะมีการปรับโครงสร้างพรรคเพื่อแก้ปัญหาความอึดอัดในหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องของการทำโพลเรื่องของการวัดคะแนนนิยมสส โดยให้กรรมการบริหารพรรคยื่นใบลาออกค่ะ และพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ยอมรับว่าก็คุยเรื่องนี้กับนายกจริงนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรค่ะ วันนี้ค่ะ 26 ตุลาคมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะของพรรคพลังประชารัฐก็กล่าวถึงกระแสเรื่องของการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่เลยของพรรคนะคะบอกว่ายังกำลังคิดอยู่ ส่วนกรณีที่มีรายงานข่าวค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียก 6 รัฐมนตรีพูดคุยเมื่อวานนี้ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลและพลเอกประวิตรก็เห็นพ้องด้วยนั้นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะก็คือพลเอกประวิตรเนี่ยกล่าวบอกว่า ก็ตอบไปเมื่อกี้ไงผมตอบไปแล้วว่ายังไม่มีเมื่อถามว่ามีแนวโน้มที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคเองเลยหรือเปล่าพลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่รู้คุยกันแล้วแต่ไม่เห็นนายกคุยเรื่องนี้กับผมค่ะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่าถึงเวลาที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแล้วใช่ไหมพลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่รู้ค่ะ เมื่อถามถึงรายงานที่ว่า6รัฐมนตรีเดินทางเข้าพบนายกนะคะและพลเอกประวิตรรวมถึงพลเอกอนุพงศ์พร้อมกันเลยคือ3ป.มี6รัฐมนตรีเดินทางไปพบ3ป.ที่มูลนิธิป่ารอยต่อเมื่อวานนี้ใช่ไหมพลเอกประวิตรบอกว่าไม่รู้ <laughs> สื่อก็พูดบอกมาพูดไปเรื่อยนะคะคือไม่รู้ว่าแบบเมื่อวานมีคนมาเจอหรือเปล่าคืออาจจะไม่บอกนั่นแหละนะคะแต่ตอบว่าไม่รู้ ทางด้านของคุณธนกรวังบุญคงชนะค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ระบุว่าการหารือระหว่างนายกและ6รัฐมนตรีซึ่งประกอบไปด้วยคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียอมรับว่าก็ทำให้มีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานาแต่ว่าอันที่จริงแล้วเป็นการหารือเรื่องการทำงานการบริหารราชการแผ่นดินรวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนและเพื่อให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งที่ผ่านมาเราเสียโอกาสไปมากในช่วงของโควิดยืนยันนะว่าการไปเจอการไปคุยกันครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนายกทำหน้าที่บริหารราชการประเทศไม่ก้าวก่ายการทำงานของพรรคพลังประชารัฐการเมืองเป็นเรื่องของพลเอกประวิตรก็คือเป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคนายกเป็นบุคคลภายนอกพรรคไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง การกระทำการใดๆเกี่ยวกับการเมืองนายกไม่สามารถทำได้และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานายกก็ระมัดระวังตัวเรื่องนี้มาตลอดอันนี้ก็คงจะจริงนะคะเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะวางตัวค่อนข้างจะตีห่างออกจากพรรคหรือว่าออกห่างจากสสจนเป็นชนวนเหตุใช่ไหมคะที่ทำให้เกิดกรณีของคุณธรรมนัสที่บอกว่าเนี่ย ด้วยความที่สสขออะไรก็ไม่ได้แล้วนายกเองก็ไม่ได้มีความใกล้ชิดกับสสเลยเนี่ย อาจจะเปลี่ยนดีไหมให้พลเอกประวิตรขึ้นแท่นเป็นนายกแทนซึ่งก็เป็นประเด็นความขัดแย้งในครั้งก่อนหน้านี้นะคะก็น่าจะยังคงจำกันได้ก็เลยทำให้ในภายหลังเนี่ย พลเอกประยุทธ์เองเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเนาะแต่ว่าภายหลังเราก็เห็นความพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจความใกล้ชิดกับสสภายในพรรคมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้สื่อข่าวถามค่ะว่ามีข่าวว่าเย็นวันนี้เนี่ยที่บ้านป่ารอยต่อจะมีการเปิดบ้านเพื่อประชุมคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครของพรรคพลเอกประวิตรเนี่ยกล่าวย้อนว่าจะคุยเรื่องอะไรผู้สื่อข่าวก็บอกว่าเป็นการคุยในพรรคหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวสั้นๆบอกว่าเหอะแล้วก็เนี่ยค่ะเดินไสหัวออกไปทันทีนะคะ ขณะที่นางสาวพัชรินทร์ ซำสิริพงษ์สสกรุงเทพมหานครเขต2พรรคพลังประชารัฐซึ่งก็เป็นโฆษกพรรคนะคะยอมรับว่าการปรับโครงสร้างพรรคกำลังพิจารณาอยู่ซึ่งขณะนี้เนี่ยกรรมการบริหารพรรคมีการหารือกันอย่างถี่ถ้วนแล้วก็จะมีการปรับโครงสร้างในเร็วๆนี้แหละเพื่อให้การทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกของพรรคเป็นไปตามกลยุทธ์และแนวทางของพรรคส่วนความชัดเจนจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งใดหรือไม่ก็ขอให้รอคณะกรรมการบริหารพรรคพิจารณาแล้วเสร็จก่อน แต่แกนนำคนสำคัญอย่างคุณวิรัช รัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะยืนยันว่าจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่ได้มีการสั่งการใดๆจากหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคจึงยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์กันไปเฉยๆ ทุกวันนี้นะคะคุณวิรัชบอกว่าเราต้องยอมรับความจริงอีกอันหนึ่งก็คือพรรคพลังประชารัฐเกิดจากการหล่อหลอมจากสมาชิกหลายส่วนบางครั้งกว่าจะรวมกันติดได้ก็ต้องผ่านการเลือกตั้งกันมาหลายครั้งเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคงจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ถ้าตรงนี้แก้ไขแล้วเดินได้ดีก็ควรจะแก้ไขแต่ถ้าแก้ไขแล้วยิ่งวุ่นวายก็ไม่ควรแก้ไขค่ะ ส่วนจะมีการประชุมพรรคพลังประชารัฐเพื่อจะเคลียร์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหรือไม่คุณวิรัชบอกว่าถ้ามีประเด็นต้องหารือกันในช่วงสัปดาห์นี้แต่ถ้าจะให้เพิ่มเติมก็คือเสียงของ6รัฐมนตรีที่ไปพบนายกเมื่อวานนี้ไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ของพรรคและถ้ามีการประชุมพรรคทั้ง6รัฐมนตรีก็ควรจะมาชี้แจงต่อที่ประชุมด้วย มีการถามย้ำนะคะว่ามีการ เปิดไฟเขียวให้เปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคหรือเปล่า คุณวิรัชบอกว่าไม่ทราบต้องไปถามแหล่งข่าวที่บอกมาว่าจะเปลี่ยนใครแล้วก็จะเปลี่ยนอย่างไร หนึ่งในรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยมีแนวคิดนโยบายและยุทธศาสตร์ในการบริหารพรรคที่เตรียมในการเลือกตั้งและต้องยอมรับว่าเราอยู่กันมาเกิน2ปีแล้วครึ่งทางแล้วเหมือนกับช่วงขึ้นเขากำลังจะเดินลงเขาและก็ต้องเตรียมสถานการณ์ตลอดเวลา การปรับโครงสร้างพรรคต้องเป็นมติของกรรมการบริหารพรรค ผมเนี่ยเป็นแค่หนึ่งเสียงยังไม่สามารถตอบได้ก็จะต้องไปดูแนวคิดนโยบายของผู้ใหญ่ในพรรคว่าเป็นยังไงแต่เชื่อว่าภายในพรรคพลังประชารัฐเคารพการตัดสินใจของหัวหน้าพรรคซึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงปรับโครงสร้างให้ทุกอย่างดีขึ้นขึ้นอยู่กับนโยบายของพรรคเราน้อมรับค่ะนี่คือเสียงของคุณสุชาตินะคะ เมื่อถามต่อค่ะว่าในช่วง 1-2 เดือนนี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐจะมีการขยับปรับเปลี่ยนภายในพรรคหรือไม่คุณสุชาติบอกว่าทุกพรรคจริงๆมีการขยับอยู่แล้วนะส่วนเมื่อวานนี้ที่พลเอกประยุทธ์เรียก6รัฐมนตรีเข้ามาพูดคุยหารือจะมีการปรับโครงสร้างพรรคพลังประชารัฐหรือไม่คุณสุชาติกล่าวปฏิเสธค่ะบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคไม่เกี่ยวกับพรรคอยู่แล้วไม่ได้มีการคุยเรื่องดังกล่าวแต่มีการพูดคุยถึงการทำงานของกระทรวงแรงงานยอมรับว่าการบริหารราชการแผ่นดินรัฐมนตรีทุกคนมาจากพรรคและเมื่อถามว่ามีการมองพรรคพลังประชารัฐว่ากำลังจะแตกใช่ไหมคุณสุชาติกล่าวค่ะบอกว่าเรามีหัวหน้าพรรคที่ให้ความเคารพและศรัทธาเราก็ศรัทธาในตัวหัวหน้าพรรคซึ่งพรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองบางครั้งก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจะต้องปรับกันไปไม่มีอะไรอยู่กับที่เพื่อหาจุดสมดุลและยอมรับว่าพรรคพลังประชารัฐก็ปรับมาหลายรอบและที่ผ่านมาพอปรับเนี่ยก็ดีขึ้นตลอดรวมถึงมั่นใจว่าการปรับโครงสร้างพรรคพลังประชารัฐครั้งนี้จะไม่เกิดกระแสการวัดพลังกันอีกซึ่งเป็นความคิดเห็นของตนเพียงคนเดียวนะไม่ได้เป็นความคิดเห็นของกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดค่ะ นอกจากนี้มีการกล่าวถึงกระแสข่าวนะคะว่าสรุปเนี่ยจะมีการปรับเลขาธิการพรรคแล้วคนใหม่ที่จะมาเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยก็คือท่านใช่ไหมคุณสุชาติก็บอกว่าถึงวันนั้นค่อยว่ากันไม่ได้ปฏิเสธหรือไม่ได้รับนะคะเพียงแต่บอกว่ารอดูแล้วกันเดี๋ยวถึงวันนั้นก็จะรู้เองนะคะก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีความคืบหน้ายังไงค่ะล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าพรรคพลังประชารัฐมีการส่งรายงานข่าวว่าพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีในฐานะของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมีการนัดประชุมด่วนค่ะสำหรับคณะกรรมการของพรรคในวันพฤหัสบดีที่ 28 ตุลาคมนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะคะ โดยท่านหัวหน้าพรรคมีความเป็นห่วงในกระแสข่าวต่างๆที่ตอนนี้ก็คลาดเคลื่อนจึงเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อทำความเข้าใจที่ตรงกันส่วนสถานที่ประชุมก็คาดว่าเดี๋ยวจะแจ้งให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งค่ะอันนี้แหล่งข่าวกล่าวนะคะก็คงต้องติดตามกันว่าในบ่ายของวันพฤหัสเนี่ยจะมีการนัดพูดคุยกันหรือไม่กับพรรคพลังประชารัฐแล้วเราจะได้เห็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพรรคหรือไม่แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ถูกจับตามากที่สุดคนหนึ่งค่ะก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะว่าอาจจะหลุดออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเอาออกจากรัฐมนตรีช่วยไปแล้วแต่ยังคงอยู่ในตำแหน่งของเลขาธิการพรรคไม่รู้ว่าอยู่แล้วเนี่ยทำให้บรรยากาศในพรรคเป็นอย่างไรโดยเฉพาะบรรยากาศที่ต้องทำงานหรือว่าอาจจะต้องเจอกันหรือเจรจากันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยหรือไม่นะคะก็ลองติดตามกันต่อละกันค่ะ
ครับผมแล้วก็เรื่องที่เราขึ้นพาดหัวนี่เลยจับตาประยุทธ์นั่งหัวหน้าพรรคเองด้วยพี่กอย่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องที่ต้องจับตานะครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรมายืนยันมา confirm นะครับก็จะต้องรอติดตามสถานการณ์ภายในพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เรื่องของการประชุมที่จะกำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ